มาครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูแล้วกัน ว่าวิธีดักผีเสื้อกลางคืน จะ work ไหม อันนี้ก็คือขวดนะครับ ขวดน้ำเปล่าๆ แล้วก็ใส่น้ำตาล กากน้ำตาลนะครับ ที่เป็นสีแดงๆเนี่ย เอาไว้นานหน่อยมันก็เลยกลิ่นแบบนี้ สีจะดำๆหน่อย ปกตินะครับ หน้านี้หรือหน้าร้อนเนี่ย หนอนของผีเสื้อกลางคืนมันจะเต็มยอดเลย อย่างนี้วันแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า มาลองดูกันว่าจะมีผีเสื้อกลางคืนติดไหม อันนี้ลองทำตาม YouTube ดูนะครับ มันก็ต้นทุนไม่เยอะ ต้นทุนไม่มาก ปกตินี่หนอนใช้พุ้นหมดเลย อันนี้ลองปลูกถี่ๆดูนะครับ เผื่อมันจะได้ไม่เปลืองที่ ส่วนในนี้ก็ปลูกผัก แล้วก็ไว้ชำต้นไม้ พรุ่งนี้เรามาดูผลกันว่าจะมีผีเสื้อกลางคืนติดไหมครับ มารอดฟาร์มครับ เดี๋ยวเราจะลองทำดู